พี่แอนค่ะนักแสดงนำหญิงแห่งปี
ค่ะก็ดีใจค่ะวัน
กวาดทุกรางวัลเวทีเลยนะคะ
นี่ไม่ได้มาสิบห้าปีแล้วนะคะ
อุ้ย
ใช่ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้กลับมาอีกรอบหนึ่งก็ขอบคุณมากนะคะ
เป็นไงบ้างคะกับรางวัลนี้เราแบบเหมือนมันเป็นเรื่องที่ทำให้เราแบบได้ได้รางวัลได้เลย
คือจริงๆแอนอาจจะไม่ได้มีงานผลงานอะไรที่ที่หลากหลายเพราะว่านานๆก็มาทีอย่างชายเนี่ยมันพอเห็นงานเขาแล้วแบบอู้แบบเขางานเขาแบบแน่นมากแล้วก็หลากหลายมากอะไรเงี้ยแต่ของแอนก็คือแบบงานนี้มันก็สาหัสสำหรับเราจริงๆถึงจะเป็นชิ้นเดียวแต่เราก็มาแบบถอดหัวใจเล่นเหมือนกัน ก็ดีใจที่ได้ขอบคุณมาก
พี่ชายค่ะนี่คือเดินสายเหมือนกันนะคะ
ครับ เดินสาย
พี่ชายจะเขิน
เดินตามพี่แอนเนี่ยครับ
อ่า
พี่แอนไปไหนหนูก็ไปด้วย
ถือว่ามันมันมันประสบความสำเร็จกับชีวิตการแสดงพี่ชายยังไงบ้างในเรื่องนี้
มัน คืออย่างที่บอกเมื่อกี้มันคือ มันคือตลอดตลอดการทำงานที่ผ่านมาทั้งหมดเพราะว่ามันมันก็ค่อยๆสะสมประสบการณ์มาแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้อะไรต่างๆจนจนมาถึงวันนี้มันก็คือแบบ มันมันเกินกว่าที่เคย คาดคิดหรือเคยฝันไว้หมดแล้วอะทุกวันนี้มันคือมันคือกำไรชีวิตแล้วมันก็แบบ มันมีอะไรให้ไปเล่าให้ลูกฟังได้ เอาใหม่ละ
พี่ชาย
มองทำไมเรา
อีกแล้วเหรอ ใจเราขึ้นเวที
มองทำไม
ครับไม่มองครับ
ไม่มองดิ
เออ
ครับ
เอ็นดูพี่ชาย
พี่จ๋าค่ะว่าตาลาดาก็คว้าอีกเช่นเคย
ค่ะ ก็ จริงๆอย่างที่บอกคือมันเกินความคาดหวังของเราไปมากเลยค่ะเราตั้งใจทำละครเรื่องนี้โดยไม่คิดว่ามันจะมามาถึงจุดนี้เลยแต่ว่าก็ดีใจที่ที่คนชอบละครมาตาลดา ขอบคุณมากๆ
อย่างตอนนี้ก็ได้กลับมาฉายอีกรอบหนึ่ง
ใช่ฝากด้วยนะคะตอนนี้รีรันอยู่
เออ
ช่วงเย็น
เหมือนเหมือนคนก็เหมือนกระแสมันก็ยังมีอยู่แม้จะกลับมารีรัน
ค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือนร้านเวทมนต์อะเวลาไม่สบายใจพอกลับมาเจอหน้านักแสดงที่ตัวละครที่อยู่ในละครอะมันก็เหมือนเป็นความสบายใจให้เราได้
มันถือเป็นความอีกหนึ่งผลงานที่พี่จ๋าภาคภูมิใจยังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องแรกๆเลยที่ที่เรารับผิดชอบแบบเต็มตัวจริงๆเลยอะค่ะก็ มันมัน ดีใจภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ดีใจมากที่สุดคือมันทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แบบหมายถึง เราตั้งใจทำเพื่อส่งส่งพลังบวกให้กับให้กับคนดูด้วยแล้วเมื่อคนดูได้รับแต่ว่าตรงนั้นสำคัญที่สุด
มาทำทีมสร้างสรรค์ค่ะที่ชู
ค่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ภูมิใจหายเหนื่อย คือจริงๆแล้วด้วยงานของเราเนี่ยก็ เราก็ ทุ่มเทเนาะแล้วก็นักแสดงก็
ครับ
โอ้ก็ต้องถูกส่งไปเรียนแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องทำงานหนักในเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องยาเรื่องสมุนไพรเราก็พยายามจะศึกษาเจาะลึกแล้วก็พอพอสิ่งที่เรานำเสนอออกไปเนี่ยได้รับการตอบรับ คณะกรรมการได้มองเห็นเราก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยแล้วก็มีความสุขแล้วก็ภูมิใจกับ กับทีมที่อยู่เบื้องหลังภูมิใจกับนักแสดงแล้วก็ ภูมิใจกับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยทำให้เรามีความสุขมากๆค่ะ
เป็นเรื่องที่ใช้เวลาทำข้อมูลสองปี
สองปีค่ะจริงๆจริงๆแทบจะสองปีกว่าด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ ทุ่มเทโดยที่ไม่ได้ทำงานอย่างอื่นเลยนะคะอยู่กับน้องๆทีมบทแล้วก็อยู่กับทีมงานข้อมูลแล้วก็ปรึกษาปรึกษาอาจารย์คือเกือบจะทุกวัน ทุกวันพอถึงเรื่องไหนก็ยกหูหาตลอดเวลาแล้วก็เช็คข้อมูลต่างๆสมุนไพรเอามาจากจังหวัดนั้นจังหวัดนี้คือทุกอย่างเราเราทุ่มเทเต็มที่เพราะว่าเราอยากให้ในเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรและยาเนี่ยมันถูกต้องแล้วก็แม่นยำที่สุดค่ะ
พอได้รางวัลมันก็เลยทำให้หายเหนื่อยได้เห็นว่าได้คนได้เห็นว่าเบื้องหลังเรามีความพยายามตั้งใจกันยังไง
สิ่งที่เราภาคภูมิใจเนี่ยมัน มันมีแรงมาจากแพทย์แผนไทยอ่ะคือมัน มัน เกือบจะสูญหายอยู่แล้วสำหรับประเทศไทยเนาะสำหรับเมืองไทยเนี่ยก็คือว่าทุกคนอาจจะแบบร้านยาไทยเกือบจะถูกปิดไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
คือสิ่งที่เราทำตรงนี้เราเหมือนกับว่าพยายามจะ ดึงทุกอย่างกลับมาให้ยังคงอยู่เพราะว่ามันคือ มันคือมรดก ของเรานะคะที่เราไม่ควรจะปล่อยให้มันสูญหายไปแล้วก็พอเวลาเราทำตรงนี้ออกมาแล้วเราได้เห็นว่ามีนักเรียนแพทย์แผนไทยไปเรียนเพิ่มขึ้น
ครับ
อาจารย์คมสันตอบกลับมารวมทั้ง
รวมทั้งสามีดิฉันด้วยค่ะไปเป็นไป
พี่เปิ้ลด้วย พี่เปิ้ลก็ไปเรียนแพทย์แผนไทยไม่รู้ว่าเกี่ยวกับละครเราหรือเปล่าแต่เราเหมาแล้ว
ลงเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะ จริง ฉันจะมีฉันจะมีสามีเป็นหมอหลวงแล้วนะ
เราเหมาแล้วว่าเกี่ยว ใช่ไหมคะ เห็นไหมเราได้เป็นดองกันแล้ว
ครับ
ก็
แต่พี่ยืนเหมือนคู่จิ้นเลยนะคะ
อ่านะคะ
เออพี่ยืนเหมือนรับรางวัลคู่จิ้น
อาจจะดูไปเยอะดูไปเยอะแล้วชิน
เอออ่ะซึ่ง ซึ่งเรื่องนี้คุณหมอทองคำกับลูกทองอ้น
ใช่
พ่อผมอยู่นี่ฮะ ครับแต่พ่อผมมาอีกเรื่องครับมา
เรา
เออ
มาตา
เออ
เราเป็นครอบครัวเดียวกัน
มีความคอนเนคกันหมดเลย
ใช่
ใช่
เออ
ครับ
ค่ะใช่
อ่ะพูดพี่ทากับกับโอ้พูดถึงเรื่องหมอหลวงเป็นยังไงครับ
ค่ะ
ของโอเองเหรอครับโอโอก็ดีใจมากๆครับที่ที่แบบพี่ชูเรียกมาเล่นละครหมอหลวงเพราะว่าก็ต่อมาจากทองเอกด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็หมอหลวงก็รู้สึกว่า
ค่ะ
มันก็เป็นอะไรที่มีเอ่อเพิ่มความรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็อีกยุคอีกสมัยหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าดีใจครับแล้วก็ภูมิใจที่มีโอกาสได้ได้เล่นละครเรื่องนี้ได้ได้อยู่ในผลงานชิ้นนี้ครับ
หมอทองคำยากไหมคะตอนนั้น
ตอนนี้
ตอนนั้นที่ถ่าย
ตอนนั้น ยากครับเพราะว่าอย่างที่พี่ชูว่าคือต้องต้องไปเรียนต้องไปไปลงมือจับต้องแล้วก็แบบได้ลองทำจริงๆเพราะว่าก็อย่างที่ชูบอกอยากให้มันให้มันถูกต้องแล้วมันแม่นยำที่สุดจริงๆเพราะฉะนั้นทุกคนเลยที่ที่เป็นนักเรียนหมอหรือว่าแม้แต่ที่เล่นเป็นหมอทุกคนเนี่ยได้สัมผัสและได้คลุกคลีอยู่กับ สมุนไพรไทยจริงๆแล้วแบบ มันทำให้เกิดความภาคภูมิใจเพราะว่านี่คือภูมิปัญญามันคือมรดกของของประเทศเราที่แบบมันมีคุณค่ามากๆแล้วมันไม่ควรที่จะสูญหายไปไหนแล้วพอละครออกมาแล้วคนตอบรับเห็นแล้วแบบคือมันมันคือยิ่งทำให้เราภูมิใจเข้าไปใหญ่เลยช่วงนั้นคือช่วงโควิด ที่เราทั้งถ่ายทั้งทั้งออกอากาศคือแบบ คนหันมาใช้สมุนไพรไทยคนวิ่งเข้าหาสมุนไพรไทยเพื่อที่จะรักษาเพื่อแบบมันคือแบบนี่แหละมันคือสิ่งที่เรา เราพยายามที่จะทำแล้วมันมันเกิดผลสำเร็จจริงๆ
พี่แอนฝากเป็นตัวแทนทีมงานช่องสามเราหน่อยค่ะขอบคุณแฟน
ค่ะก็ยืนยืนอยู่เนี่ยเราก็รู้สึกว่านี่คือคนช่องสามทั้งนั้นเลยค่ะเราภูมิใจมากนะคะที่แบบเวลาไปแล้วก็จะมีพวกเรามาเป็นก้อนๆกันอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็นั่งอยู่ใกล้ๆกันคือมันมันมีความรู้สึกแบบเราดีใจกับช่องด้วยนะคะที่ผลงานของเราแบบคนดูชอบอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกรางวัลที่ให้กับพวกเราจริงๆเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นน้ำหล่อเลี้ยงเล็กๆที่มันมันมันให้พวกเราอะค่ะหลังจากที่เราทำงานไปแล้วขอบคุณ
ๆขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ยินเสิร์ตถ่ายรูปนิดนึง
เรา insert ครับเป็นเราถ่ายรูปกันอีกทีเนาะ
เหมือนมีโทร